สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกสถานการณ์ราคาทองคำกันนะคะ วันนี้เราอ้างอิงข้อมูลวิเคราะห์ณวันที่ 3 ตุลาคม 2568 ค่ะ
สวัสดีครับ
คือสถานการณ์ตอนนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าราคาทองคำเพิ่งทำจุดสูงสุดใหม่ตลอดกาลหรือ all time high ไปที่ 3,897 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์
ใช่ครับ สูงมากจริง
แต่ล่าสุดเหมือนจะย่อตัวลงมาปิดแถวๆ3,855 ดอลลาร์ใช่ไหมคะ
ๆ ครับ ก็ยังถือว่ายืนอยู่ในระดับที่สูงมาก เป็นภาพที่เรียกว่ากระทิงชัดเจนมากๆครับช่วงนี้
ค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะมาแกะรอยข้อมูลกันหน่อย ว่าปัจจัยขับเคลื่อนสำคัญมันคืออะไรกันแน่ แล้วสัญญาณทางเทคนิคตอนนี้บอกอะไรเราบ้าง แล้วก็แนวทางกลยุทธ์สำหรับนักลงทุน ทั้งทองคำต่างประเทศแล้วก็ทองคำไทยควรจะเป็นยังไงดี
ได้เลยครับ คือถ้ามองภาพรวมอย่างที่บอกไปมันเป็นกระทิงชัดเจน แต่ว่าพอเราไปดู indicator ทางเทคนิคอย่าง RSI หรือ Relative Strength Index เนี่ยนะครับ ตอนเนี้ยตัวเลขมันพุ่งไปเกือบ 79 แล้ว
โอ้โห เกือบ 80 เลย
ใช่ครับ แล้วก็อีกตัวคือ Stochastic Oscillator ตัวนี้ก็ใช้วัดการแกว่งตัวเหมือนกัน ตอนนี้ก็อยู่ที่ 81 คือทั้งสองตัวเนี่ยมันบ่งชี้ภาวะที่เรียกว่าซื้อมากเกินไป หรือ Overbought แบบชัดเจนมาก
อืม overbought
ๆ ครับ มันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนเล็ก ๆ นะครับว่าถึงแม้ปัจจัยพื้นฐานตอนนี้มันจะดูแข็งแกร่งมากๆ หนุนราคาสุดๆ เลย แต่ในทางเทคนิคเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ราคาจะเกิดการพักฐาน หรือที่เราเรียกกันว่าย่อตัวได้ตลอดเวลาเหมือนกัน
เข้าใจเลยค่ะ คือถึงจะขึ้นแรงแต่ก็ต้องระวังแรงขายทำกำไร หรือการปรับฐานทางเทคนิคด้วย
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนราคาตอนเนี้ยมันมาจากปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งจริง ๆ นะครับ แต่เราก็ต้องจับตาสัญญาณเทคนิคที่มันเริ่มตึงตัวมากๆ ควบคู่กันไปด้วย
งั้นเรามาเจาะดูที่ปัจจัยพื้นฐานกันก่อนเลยดีไหมคะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษบ้าง ที่ข้อมูลวิเคราะห์ชี้มา
ครับผม
หลักๆ เลยที่เห็นก็คือเรื่องภาวะชัตดาวน์ในสหรัฐอเมริกา อันนี้ดูเหมือนจะสร้างความไม่แน่นอนพอสมควรเลย แล้วก็ทำให้นักลงทุนหันมามองทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยมากขึ้น
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ คือความกังวลเรื่อง shutdown เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องความรู้สึกหรือ sentiment ในตลาดอย่างเดียวนะครับ แต่มันอาจจะส่งผลกระทบจริง ๆ กับการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญสำคัญของสหรัฐในวันนี้เลย
อ๋อ มีตัวเลขอะไรบ้างคะวันนี้
ก็จะมีตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร หรือ non-farm payrolls ที่ตลาดจับตากันมาก แล้วก็อัตราการว่างงาน รวมถึงดัชนี PMI ภาคบริการด้วยครับ
แล้วมันจะกระทบยังไงคะถ้าเกิดชัตดาวน์
คือถ้าหน่วยงานรัฐบาลที่เกี่ยวข้องต้องปิดทำงานเนี่ย มันก็อาจจะทำให้การรวบรวมข้อมูล หรือการประกาศตัวเลขเหล่านี้ล่าช้าออกไป หรืออาจจะไม่ออกมาเลยในวันนี้
อืม
ซึ่งถ้าสถานการณ์เป็นแบบนั้น หรือตัวเลขออกมาแย่กว่าที่คาดการณ์กันไว้เนี่ยนะครับ ทองคำก็อาจจะได้แรงหนุนเพิ่มขึ้นไปอีก จากความไม่แน่นอนที่เพิ่มสูงขึ้น
แต่ถ้า ถ้าตัวเลขดันออกมาดีล่ะคะ หรือประกาศได้ตามปกติ
อันนั้นก็เป็นอีกด้านหนึ่งครับ ถ้าตัวเลขออกมาดีกว่าคาดมากๆ หรือประกาศได้ตามปกติเนี่ย มันก็อาจจะไปหนุนค่าเงินดอลลาร์ แล้วก็อัตราผลตอบแทนพันธบัตรหรือ bond yield ให้ดีดตัวขึ้น ซึ่งปัจจัย 2 อย่างนี้โดยปกติแล้ว มันจะกดดันราคาทองคำในระยะสั้นได้เหมือนกันครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องเราดูสถานการณ์เรื่องตัวเลขเศรษฐกิจคืนนี้ประกอบด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ต้องฟังถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐประกอบไปด้วยนะครับ เพราะความเห็นของกรรมการเฟดแต่ละท่าน ก็อาจจะมีผลต่อการคาดการณ์เรื่องดอกเบี้ยของตลาดได้เหมือนกัน
พูดถึงเรื่องดอกเบี้ยนี่ก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญเลยใช่ไหมคะ ที่ข้อมูลชี้ว่าตลาดคาดการณ์กันเยอะมากว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นแรงขับเคลื่อนหลักอีกตัวเลย ข้อมูลจากเครื่องมือ CME Fed Watch 2 เนี่ย ล่าสุดให้น้ำหนักถึง 97.8%เลยนะครับ ว่าเฟดจะตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยลง 0.25%ในการประชุมช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้
โห เกือบ100%เลยนะคะเนี่ย
ครับ คือตลาดค่อนข้างมั่นใจมาก ซึ่งความคาดหวังตรงนี้แหละครับ ที่มันไปกดดันค่าเงินดอลลาร์ แล้วก็bond yields ไม่ให้ปรับตัวขึ้นแรง และกลายเป็นปัจจัยบวกโดยตรงต่อราคาทองคำในช่วงนี้
เพราะทองคำไม่มีดอกเบี้ย พอความคาดหวังว่าดอกเบี้ยจะลง ดอลลาร์อ่อนค่า ทองก็เลยน่าสนใจขึ้น
ใช่เลยครับ กลไกเป็นแบบนั้นเลย แต่ก็อย่างที่บอกครับ ต้องรอติดตามผลการประชุมจริง ๆ แล้วก็ถ้อยแถลงของประธานเฟดหลังการประชุมด้วยว่า จะเป็นไปตามที่ตลาดคาดการไว้หรือเปล่า
แล้วเรื่องกองทุน SPDR Gold Trust ล่ะคะ เห็นข้อมูลบอกว่ามีการขายทำกำไรออกมาเล็กน้อย
ครับ มีรายงานว่า SPDR ขายทองคำออกมาประมาณ 3.15 ตัน ก็ถือว่าไม่เยอะมากนะครับ เมื่อเทียบกับขนาดกองทุน
แล้วยอดถือครองรวมตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ยอดถือครองรวมล่าสุดยังอยู่ในระดับที่สูงมากนะครับ อยู่ที่ 1,015.74 ตัน คือถึงแม้จะมีแรงขายทำกำไรออกมาบ้างเล็กน้อย ตามสไตล์กองทุนเวลาที่ราคาปรับขึ้นมาแรงๆ แต่ภาพรวมการถือครองทองคำในระยะยาวของกองทุนใหญ่ๆ เนี่ย ก็ยังดูดีอยู่ สะท้อนว่าความเชื่อมั่นในทองคำก็ยังคงมีอยู่พอสมควรครับ
โอเคค่ะ งั้นสรุปปัจจัยพื้นฐานตอนนี้คือมีทั้งเรื่องความไม่แน่นอนจากชัตดาวน์สหรัฐ แล้วก็ความคาดหวังเรื่องเฟดลดดอกเบี้ยเป็นตัวหนุนหลักๆ เลย แต่ก็ต้องระวังเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจคืนนี้กับความเห็นของเจ้าหน้าที่เฟดด้วย
ประมาณนั้นเลยครับผม
ทีนี้กลับมาที่เรื่องสัญญาณทางเทคนิคที่คุยกันตอนแรก ว่ามันเริ่มมีสัญญาณ overbought แล้ว ถ้ามองในเชิงกราฟจริง ๆ ตอนนี้แนวรับแนวต้านสำคัญสำคัญมันอยู่ตรงไหนบ้างคะ
ครับ จากข้อมูลที่วิเคราะห์มานะครับ แนวรับสำคัญแรกเลยเนี่ย จะอยู่แถวแถวโซน 3,850 ถึง 3,830 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์
3,850 ถึง 3,830
ใช่ครับ ซึ่งถ้าหากว่าราคาย่อตัวลงมาแล้ว ยังสามารถยืนเหนือโซนนี้ได้ ก็ยังถือว่าภาพรวมยังดูดีอยู่
อืม แล้วแนวต้านล่ะคะ จะไปถึงไหนได้อีก
แนวต้านสำคัญตอนนี้ก็คือโซนจุดสูงสุดเดิมที่เพิ่งทำไปนั่นแหละครับ แถวแถว 3,880 ถึง 3,900 ดอลลาร์
โซน all time high เดิม
ใช่ครับ ถ้าสามารถกลับขึ้นไปยืนเหนือโซนนี้ แล้วก็ทะลุผ่านไปได้อย่างแข็งแรงจริง ๆ เนี่ยเป้าหมายต่อไปที่หลายคนมองกันก็คือระดับจิตวิทยาที่ 4,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์เลยนะครับ
ว้าว 4,000 ก็มีความเป็นไปได้ถ้าปัจจัยหนุนยังอยู่
มีความเป็นไปได้ครับ แต่อย่างที่เราคุยกันตอนต้น ด้วยสัญญาณทางเทคนิคที่มัน overbought มาก ๆ แล้วเนี่ย การที่จะไล่ซื้อตามที่ราคาสูง ๆ บริเวณแนวต้านตอนนี้เลยเนี่ย ก็ต้องถือว่ามีความเสี่ยงค่อนข้างสูง
อ๋อ เข้าใจค่ะ
ครับ ดังนั้นกลยุทธ์ที่ข้อมูลส่วนใหญ่แนะนำในช่วงนี้จึงเป็นการรอซื้อเมื่อย่อตัวหรือ buy on dips มากกว่า คือรอให้ราคาปรับฐานลงมาใกล้ๆบริเวณแนวรับที่สำคัญ แล้วค่อยพิจารณาเข้าซื้อน่าจะปลอดภัยกว่าการไล่ราคาครับ
น่าสนใจค่ะ แล้วสำหรับราคาทองคำในบ้านเรา หรือทองคำแท่ง 96.5%ล่ะคะ ถ้าคำนวณคร่าวๆจากราคาสปอตที่ประมาณ 3,855 ดอลลาร์ตอนนี้ ก็น่าจะอยู่แถวๆ59,200 บาทต่อบาททองคำหรือเปล่าคะ
ก็จะได้ประมาณนั้นครับ ถ้ามองเป็นกรอบแนวรับของทองไทยณเวลานั้นนะครับ จะอยู่แถวแถว58,800 บาท แล้วก็แนวรับถัดไปคือ 58,200 บาทต่อบาททองคำ ส่วนแนวต้านแรกก็จะอยู่บริเวณ 60,000 บาท แล้วก็ถัดไปคือ 60,500 บาท ซึ่งถ้าหากว่าสามารถผ่านแนวต้าน 6,500 บาทนี้ไปได้เนี่ย ก็มีโอกาสลุ้นขึ้นไปทดสอบแถวแถว61,500 บาทได้เหมือนกันครับ
อืกรอบค่อนข้างกว้างเหมือนกันนะคะ
ครับ แต่สิ่งสำคัญมาก ๆ ที่ต้องไม่ลืมเลยสำหรับนักลงทุนทองคำไทยก็คือเรื่องของค่าเงินบาทนะครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้มีผลโดยตรง
มีผลโดยตรงมาก ๆ ครับ เพราะราคาทองคำไทยมันคือราคาสปอตที่แปลงเป็นเงินบาท ดังนั้นเวลาเราดูกรอบแนวรับแนวต้านทางเทคนิคของทองคำไทยเนี่ย เราต้องพิจารณาปัจจัยเรื่องค่าเงินบาทควบคู่ไปด้วยเสมอ เพราะถ้าทองสปอตไม่ขยับแต่เงินบาทแข็งค่าขึ้น ราคาทองไทยก็อาจจะลงได้ หรือถ้าทองสปอตลงแต่เงินบาทอ่อนค่ามากๆ ราคาทองไทยก็อาจจะไม่ลงตาม หรืออาจจะขึ้นได้ด้วยซ้ำ
จริงด้วยค่ะ ต้องดู 2 ปัจจัยประกอบกันเสมอ งั้นพอจะสรุปเป็นแนวทางกลยุทธ์ตามข้อมูลได้ไหมคะ ว่าสำหรับนักลงทุนที่สนใจตอนนี้ ควรจะวางแผนยังไงดี
ได้ครับ คือถ้ามองในระยะสั้นนะครับ อย่างที่บอกไป ด้วยสัญญาณ overbought การไล่ซื้อตอนนี้อาจจะเสี่ยงไปหน่อย กลยุทธ์ที่น่าสนใจกว่าคือการรอจังหวะเข้าซื้อเมื่อราคามันย่อตัวลงมาใกล้ๆแนวรับสำคัญ
อย่างเช่นแถวแถว3,830 ถึง 3,850 ดอลลาร์ หรือประมาณ 58,800 บาทสำหรับทองไทย
ใช่ครับ แถวๆนั้น แต่สิ่งที่สำคัญมากๆ ควบคู่กันไปก็คือ การต้องกำหนดจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss ให้ชัดเจนเสมอ
อือันนี้สำคัญมาก
สำคัญที่สุดเลยครับ ในภาวะที่ตลาดผันผวนสูงแบบนี้ เช่น อาจจะต้อง stop loss ไว้ถ้าหากราคาหลุดแนวรับสำคัญลงไป สมมติว่าถ้าหลุด 3,820 ดอลลาร์ หรือสำหรับทองไทยถ้าหลุด 58,200 บาท ก็อาจจะต้องพิจารณาขายออกไปก่อน เพื่อจำกัดความเสี่ยงไม่ให้ขาดทุนหนักเกินไป
ค่ะ แล้วสำหรับคนที่มองยาวกว่านั้นล่ะคะ ระยะกลางถึงยาว
สำหรับมุมมองระยะกลางถึงยาวนะครับ หากว่าราคาทองคำยังสามารถยืนเหนือแนวรับสำคัญ อย่างเช่น 3,800 ดอลลาร์ หรือ 58,800 บาทสำหรับทองไทยได้อย่างต่อเนื่อง การทยอยเข้าสะสมเป็นไม้ๆก็อาจจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ
ทยอยสะสม
ครับ อาจจะแบ่งซื้อทีละส่วน แล้วก็ถือบางส่วนเพื่อ run trend ตามปัจจัยพื้นฐานที่เราคุยกันไป คือธีมเรื่องดอกเบี้ยที่มีแนวโน้มเป็นขาลง แล้วก็ภาพรวมเศรษฐกิจโลกที่อาจจะชะลอตัว ซึ่งปัจจัยเหล่านี้โดยปกติแล้วมันมักจะเป็นบวกต่อราคาทองคำในระยะยาว
แต่ไม่ว่าจะเทรดสั้นหรือลงทุนยาวการบริหารความเสี่ยงก็ยังสำคัญที่สุดอยู่ดีใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ หัวใจสำคัญเลยคือ risk management ครับ ไม่ว่าจะใช้กลยุทธ์ไหนก็ตาม การแบ่งไม้เข้าซื้อหรือ position sizing ให้เหมาะสมกับเงินทุน และระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ การตั้งจุด stop loss ที่ชัดเจน อย่างที่ข้อมูลแนะนำคือ อาจจะตั้งไว้ที่ประมาณ 0.8%ถึง 1.2%จากจุดเข้าซื้อสำหรับตลาด spot หรือประมาณ 1%ถึง 2%สำหรับการเทรดทองคำไทยในระยะสั้น
อืม มีตัวเลขให้เลย
ครับ เป็นแนวทางคร่าวๆ และที่สำคัญอีกอย่างคือ ต้องมีวินัยครับ ไม่ไล่ราคาเมื่อราคาวิ่งเข้าใกล้แนวต้านแรงๆ หรือไม่เข้าซื้อเพราะกลัวตกรถ FOMO แต่ควรรอจังหวะที่เหมาะสมตามแผนที่เราวางไว้
ชัดเจนมากเลยค่ะ งั้นขอสรุปภาพรวมสำหรับวันนี้อีกครั้งนะคะ คือทองคำยังคงอยู่ในทิศทางขาขึ้นที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง ได้รับแรงหนุนหลักๆ จากปัจจัยพื้นฐานเรื่องความไม่แน่นอนในสหรัฐ จากภาวะชัตดาวน์แล้วก็ความคาดหวังเรื่องการลดดอกเบี้ยของเฟดที่สูงมาก
ครับผม
แต่ในขณะเดียวกันสัญญาณทางเทคนิค โดยเฉพาะ RSI และ Stochastic ก็ส่งเสียงเตือนดัง ๆ ว่าตลาดอยู่ในภาวะ Overbought แล้ว ต้องระวังการย่อตัวหรือพักฐานที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ
ใช่เลยครับ
ดังนั้นกลยุทธ์ที่เหมาะสมตามข้อมูลในช่วงนี้ จึงเน้นไปที่การรอจังหวะเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวลงมาใกล้แนวรับสำคัญ มากกว่าการไล่ราคา และที่ขาดไม่ได้เลยคือการบริหารความเสี่ยงอย่างเข้มงวด ทั้งการแบ่งไม้ซื้อและการตั้ง stop loss ที่ชัดเจน
เยี่ยมเลยครับ ครบถ้วนครับ
มีอะไรอยากจะเพิ่มเติมหรือทิ้งท้ายไว้ไหมคะ
อาจจะมีประเด็นชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงครับ เกี่ยวกับเรื่องชัตดาวน์กับข้อมูลเศรษฐกิจที่เราคุยกันไป
เชิญเลยค่ะ น่าสนใจ
คือผมลองคิดต่อนะครับว่าถ้าสมมติภาวะชัตดาวน์ในสหรัฐมันยืดเยื้อจริง ๆ จนส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือ หรือทำให้การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญสำคัญมันล่าช้าออกไปมาก ๆ เนี่ยคำถามคือ แล้วตลาดจะให้น้ำหนักกับอะไรมากกว่ากัน
ระหว่างอะไรกับอะไรคะ
ระหว่างความไม่แน่นอนเชิงระบบที่มันเพิ่มสูงขึ้นจากภาวะชัตดาวน์เอง ซึ่งปกติน่าจะหนุนทอง กับสัญญาณจากเฟดที่อาจจะต้องตัดสินใจเรื่องนโยบายการเงิน โดยอิงอยู่บนข้อมูลเศรษฐกิจที่ไม่สมบูรณ์หรือไม่ทันสถานการณ์ปัจจุบัน
อ๋อ เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะ เพราะถ้าข้อมูลไม่น่าเชื่อถือ เฟดจะตัดสินใจยังไง แล้วตลาดจะเชื่อเฟดหรือจะเชื่อความไม่แน่นอนมากกว่า
ใช่ครับ แล้วคำตอบของคำถามนี้เนี่ย มันอาจจะส่งผลต่อมุมมองและบทบาทของทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย Safe Haven Asset ในระยะต่อไปได้เลยนะครับว่า ตลาดจะยังคงมองทองคำในบทบาทเดิม หรือจะมีการปรับเปลี่ยนมุมมองไปอย่างไร อันนี้น่าติดตามมากๆครับ
สำหรับวันนี้การเจาะลึกข้อมูลราคาทองคำของเราก็คงต้องหมดเวลาลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ